การให้บริการผู้ป่วยนอกทั่วไปและการรักษาเฉพาะทางด้านศัลยกรรมกระดูกและข้ออายุรกรรมกุมารเวชกรรมและสูตินรีเวชกรรมเป็นบริการสาธารณสุขของโรงพยาบาลราชวิถีนครพิงค์ที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการของประชาชนในเขตเมืองเชียงใหม่และเป็นหนึ่งในเป้าหมายการจัดตั้งโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร 50 เขต 50 โรงพยาบาลปริมณฑลและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าการจัดตั้งโรงพยาบาลราชวิถีนครพิงค์เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ที่ต้องการให้ประชาชนในเขตเมืองเชียงใหม่เข้าถึงบริการมากขึ้นซึ่งระยะถัดไปครับจะเพิ่มศักยภาพจัดบริการให้ครอบคลุมทุกด้านและขยายเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 120 เตียงต่อไปครับ
เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเมืองนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ไม่มีโรงพยาบาลระดับ 2 หรือโรงพยาบาลชุมชนนะครับขนาด 120 เตียงมารับบริการ เราเห็นช่องว่างตรงนี้เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาตามนโยบาย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องในเขตเมือง ขณะนี้เปิดดำเนินการเรียบร้อย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเครือข่ายโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือว่า UHOSNET ครั้งที่ 82 ที่โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ ภายในงานนายแพทย์ชลน่านยังได้บรรยายพิเศษในหัวข้อ Healthcare in Thailand The Next Chapter เพื่อนำการแพทย์และสาธารณสุขร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสอดรับกับการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของสาธารณสุขภายใต้พระประสงค์หลักก็คือระดับ 30 บาทเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายดังกล่าวพร้อมผลักดันควิกวิน 100 วันให้บรรลุตามเป้าหมายอย่างเข้มแข็งภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุข